ฮะ มันเป็นแอลกอฮอล์ที่ไหนไม่มี สาโทไม่มีแอลกอฮอล์ แต่มันกินแล้วมันทำให้คนขาดสติหรือเมา เมื่อเมาแล้วก็ไม่มีสติกาวได้ไหม ทำไมคะ เธอเคยเหรอ รู้ดีแท้ อะไรอะไรเนี่ยเธอรู้หมดเลยนะไอ้เรื่องผิดศีลห้าเนี่ย อ้าวโอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ถูกต้องนี่ก็คือศีลห้านะคะ ต่อไปเราจะแนะนำเพื่อนยังไงคะ ต่อไปจะเป็นการแสดง
ต่อไปก็จะเป็นการแสดงของ
ชุดอะไรชุดอะไรตอนนี้จะเป็นชุดอะไร การแสดงชุดอะไร
ชุดห้ามลักทรัพย์ค่ะ
ห้ามลักทรัพย์ทีนี้ก็เดินออกไปแล้วไปเก็บกระดาษ แล้วทีนี้พวกหนูก็ไปเตรียมตัวในการที่จะเตรียมตัวแสดงนะคะ เตรียมตัวที่จะแสดง แล้วทีนี้
พร้อม action ไป
ใครจะเป็นคนนำเสนอเรื่องการแสดงคะพูดเก่ง
ไม่ใช่ผมอะตากล้อง
ๆนะ ใครต้องพูด
เฮ้ย
ทีนี้พอเวลามาถึงที่สองเพราะว่าพี่พรามจะเป็นคนที่คอยช่วยเฉยๆได้สองคนได้สองคนมาปุ๊บ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอาปรบมือ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่สองนะคะของกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มของพวกเรานี้ก็จะแสดงในเรื่องของ
ห้าม
ลัก
ครับ
ทรัพย์นะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกสาวคนรวย มีลูกสาวคนรวยออกมาซื้อของกลางตลาดเอารีบจดค่ะ มีลูกสาวคนรวย4คนมาซื้อของกลางตลาด การละครั้งนั้นก็กำลังหยิบจ่ายใช้สอยเอาไหนใครเป็นลูกสาวคนรวยยกมือขึ้น เอา4คน 1 2 3 4โอเค4คน ใครเป็นแม่ค้า แม่ค้าเธอใส่แว่น2คน เธอไปเตรียมของขาย เธอไปหาอะไรก็ได้มา3อย่าง4อย่างหนูเดินไปหาคุณครูนะเธอขายน้ำขายอะไรเธอไปเอามาคุณครูขอยืมก่อนนะคะ ไปเอามาประมาณ 5-6 ขวดนะคะ อะไรก็ช่างเอามาประกอบการแสดงก่อนแม่ค้ากับพ่อค้ามีแล้วนะคะ แม่ค้าพ่อค้าต้องมีการ present สินค้าด้วย สวัสดีค่ะมาค่ะ เรามาซื้อยาหม่องไหมคะก็โชว์ยาหม่อง ซื้อยาหม่องไหมคะยาหม่องนี้มาจากยุโรปนะคะ รักษาโรคมะเร็งได้ ดมที่จ